สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสำหรับการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ก็คือประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่สองนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปดูราคากลางนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ สำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่สอง สำหรับเกษตรกรนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง กับกรมส่งเสริมการเกษตร ที่มีวันที่เพาะปลูกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็มีระยะเวลาการเก็บเกี่ยว นับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า แปด เดือนค่ะ หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สองบาท สามสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมาย ซึ่งราคาเป้าหมายอยู่ที่ สองบาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนที่ทางธนาคารธกสนะคะ ใช้จ่ายในการให้กับเกษตรกรผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังสำหรับการจ่ายเงินงวดที่สองนี้นะคะ ก็คือกิโลกรัมละ ยี่สิบ สตางค์นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ ก็ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ซึ่งงวดที่สองนี้ได้รับส่วนต่างอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบ สตางค์นะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังค่ะ